สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อเก่งๆอีกหนึ่งบ้านนะ วันนี้เราไปอยู่ที่เอ่อหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์นะ นี่เลยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เรามีนกต่อเก่งๆมากมาย ตัวนี้เป็นเอ่อ คู่อ่างเยอะๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหลิวตันเทพนม แล้วก็สามกุกยกปีกที่สวย แล้วนกคู่อ่างอีกมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับ อาจารย์แดงแล้วก็ป้าเพนแล้วกันอ่ะสวัสดีครับอาจารย์แดงสวัสดีครับป้าเพน นี่ครับ <laughs> อันนี้เป็นเจ้าของนกที่
ครับผมครับผม
มา อันนี้เป็นป้าเพนนะ
จ้า
ครับมาเดี๋ยวผมให้เอ่อลุงแดงกับป้าเพนแนะนำในกันว่ามีนกอะไรบ้างนะครับ นี่เลย
กุกห้อยครับ
ตัวนี้เป็นอะไรนะอะไรนะครับเนี่ยตัวนี้
สองกุกห้อยอ่างห้าคำ
สองกุกห้อยอ่างห้าคำ
ครับครับ
อ่ะแล้วตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้หลิวตันเทพนมครับ
หลิวตันเทพนมนะครับตัวนี้เลย
ครับผม ครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน
หนึ่งกุกเสียงกลาง อ่างอ่างหนึ่งคำ
ตัวนี้เป็น คู่อ่างหนึ่งคำ
ครับผม
เป็นหนึ่งกุกเสียงกลางๆเนอะ
ครับผม
อ่ะ <laughs> แล้วตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
เอาไอ้ตัวนี้ก็หนึ่งกุกนกใหม่
ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกนกใหม่เนอะ
ครับผม
อ่ะนกใหม่อ่ะตัวนี้เป็นอะไร
ไอ้ ไอ้ตัวนี้หลิวเฟืองครับหลิวเฟืองเสียงกลางไปใหญ่
ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองเสียงกลางไปใหญ่เนอะ
ครับครับ
ครับ แล้วตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้สองกุกห้อยเสียงกลางอ่างสามคำครับ
ตัวนี้เป็นนกคู่อ่างสามคำนะสองกุกห้อยเสียงกลางๆครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ เอ่อตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้สามกุกห้อยอ่างห้าคำครับ
ตัวนี้สามกุกห้อยอ่างห้าคำแล้วก็
ครับผม
แล้วก็เป็นนกอะไรนะ
ยกปีกตัวนี้ครับยกปีก
ตัวไหนตัวไหนยกปีกตัวนี้เหรอ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวสองกุกห้อย
อ๋อ
นี่อ่างสามคำนี้ตัวนี้จะยกปีก
อ๋อ ตัวนี้สามคำตัวนี้จะยกปีก แล้วก็กับหลิวตันที่ยกปีกนะ
ครับผม ครับผม
มา เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวเสียงร้องเสียงขันจะประมาณไหนเอ่ย เดี๋ยวผมให้ ลุงแดงแกจดให้ดูแล้วกันนะครับ มา
อ่ะอ่ะอ่ะ
นะครับ ตัวนี้เป็นนกอ่างห้าคำนะ
ครับครับ
หนึ่ง มาสอง สาม มา
วันนี้สาม
อ่าแล้วแต่ตับนะคู่อ่างก็แล้วแต่ตับอ๋อแต่อ่างสูงสุดก็ห้าคำนะ
ครับ
แม่เสียงดีๆเลย เรามาดูตัวต่อไปกัน ตัวนี้เป็นหลิวตันเทพนมนะครับ
ครับวันนี้จะยกไหม
วันนี้จะยกไหมแต่จริงๆยกจริงๆยกทุกทีนะ
อายกล้องหรือเปล่าเอาลูกเอา เอาเอาเอาลูก ทำไมไม่ยกล่ะวันนี้อายดิ
แหมวันนี้ยังไม่ยกให้เห็นนะ
ยังไม่ยก ปกติข้างขวายก
อ๋อปกติยกยกยกไงครับเนี่ยยกข้างขวา
ข้างซ้ายก็ ยกข้างขวาสูงยกข้างซ้าย
ข้างขวาสูง
แต่ อย่างว่าผมเอามามันยังไม่ชินผมหรือเปล่า
อ๋อ ครับมาแล้วเรามาชมตัวต่อไปตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย
ตัวนี้หนึ่งกุก
หนึ่งกุก
อ่างอ่างหนึ่งคำเสียงกลางครับ
อ๋อตัวนี้อ่างหนึ่งคำเนอะ
เอาลูกเอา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 ลูกเอาเอาเร็ว อ่างไหมเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วเอาเอา เอาลูกเอา เอา
ตัวนี้ยังตื่นตื่นกล้องเนอะ
ครับครับครับเอาเอาเอาที่นี่มามานี่เหลียวเฟืองเอาเหลียวเฟืองเอาเอา
ตื่นตื่นกล้องมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองนะ
เอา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 โทนเอาโทน
อ๋อตัวนี้ชื่อโทนนะ
ครับครับไอ้โทนโทนเอาเอากลัวแล้ววะ กลัว เอาไหม เอาไหมโทน โอ้กลัวกล้องแล้วไอ้โทน
<laughs>
โทนไอ้โทน
อ่าแต่ว่าแต่ว่านกก็เชื่องเชื่องอยู่นะ
ครับครับครับโอ้โอ้คอแหลมแล้วกลัว
ครับ อืมตัวกล้องมา
กลัวกลัวกล้องกลัวกล้อง
เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปตัวนี้เป็นคู่อ่างนะครับเนี่ย
โอ้อ่างสามคำครับสองกุกห้อย
สองกุกห้อย
โอ้กลัวกล้องเหมือนกันแล้ว
ตัวนี้มียกปีกแค่พนมนะ
อาจารย์อ้อมไปทางนู้นเลย ไม่กลัวเลยคอแหลมแล้วเอาเอาลูกเอา เอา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 
ตัวนี้ปีกไขว้นะครับเนี่ย
ครับปีกห้อยปีกสูง
ปีกไขว้เป็นกากบาทเลยนะ
ครับ
ครับปีกไขว้เลยสวยเลยนกมงคล
ครับ
อ่า สองกุกอ่าง
ครับ
อ่างเทพนม
ครับ
ปีกไขว้แม่ ตื่นตื่นนะครับนะ
เอาเอาเอาตัวนี้ล่ะเอาไหม
ตัวนี้อ่างห้าคำใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้ ห้าคำเนี่ยยังถ่ายขนไม่เสร็จอยู่ไม่ไม่หมดอยู่ไม่สุดอยู่
อืม
ดูที่หางยังไม่สุด เอาลูกเอาเอาไหมเอาไหม เอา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 หัวที่
อืม
ตาวันนี้จะมารีวิว
แม่
เออใช่ พอได้ยิน
ตัวนี้เป็นเอ่อ ปีกไขว้
ครับ
ครับเทพนมคูอ่างสามคำนะ
ครับ
แม่เสียดายจุดเมื่อกี้ไม่สู้ไม่คู
ตื่นกล้อง
แต่ปีกไขว้สวยเลย
กลัวกลัวกลัว ไปเห็นเขาต่อมาใหม่
เออ
ถังหก
แล้วก็นี้เป็นนกอ่างห้าคำเนอะ
ครับ
ครับ อ่า มันอาจอาจอาจจะแปลกๆผม ก็เลยไม่นั่นนะ
หัวหัวละหัว
อืมครับนี่เลย
หัวหัว
ครับก็จะประมาณนี้เลยมีตัวนี้เป็นนก นะครับ ตัวนี้คูอ่างนกต่อตัวนี้กี่กุกครับเนี่ย
สองกูค่อยเหมือนกันนะ
สองกุกห้อยเหมือนกันเนาะ
ครับผม อ่า อ่า
อืมตัวนี้อ่างเลยนะครับ
อ่า
นี่เลย
อึงอึงมาเนี่ยบ้านจะเสียงตึกตึกตึกกันนก พอกลับเข้ามาโอ้นกหางหักหมด
อืมตัวนี้สองกุกเต็มนะ
มันนานๆมันจะมีกุกที่สามมา
อ๋อตัวนี้เป็น
สามกุกห้อยยังว่าสาม
อ๋อนานๆมีสามกุก
ครับ
แต่อ่างห้าคำ
ห้า
อืม
ยกให้ดูอยู่นะ
ทุกทีทุกทียกเลยครับเนี่ย อ๋อทุกทีทุกทีเวลาจดนี่ก็ยกเลย
ยก
อืม แต่วันนี้ไม่ไม่ไม่ยกให้เห็นนะตัวหลิวเนี่ยนะ
มันมันมันตึงอยู่ละ
ยกวันหนึ่งมันมันเราหมอแต่จริงจริงเวลาครูก็ยกให้เห็นอยู่บ่อยๆนะ
มีมีมีเห็นบางทีก็ยกข้างเดียวบางทีก็ยกสองข้างอยู่ตัวเนี้ย
อืม
แต่ตัวนั้นน่ะเห็นข้างเดียวแหละไอ้ไอ้ตัวสองไอ้ตัวสามอ่างสามคำน่ะมันจะ
อ๋อ อ๋อ เห็นไอ้ตัวนั้นก็จะ
จะมี จะมียกข้างขวาข้างเดียวแต่มันยกไม่ค่อยสูงหรอกมันอายอายอยู่ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะยกไม่สุดหรอกข้างขวาก็ยกไม่สุด
อืม อืม
แต่ข้างซ้ายก็ยกมาคู่กันอยู่เหมือนกันแล้วบางข้าง
อ๋อ <laughs> พอดีพอดี พอดีลุงลุงแกเป็น เอฟ ซี ผมก็เลยเอ่อได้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 ดู YouTube ประจำ
ครับผม
ครับวันนี้ก็เลยได้เปิดแบ่งกัน
อ่า ครับผมครับ ชอบชอบชอบ
<laughs> นี่ นี่เลยผมก็เลยอ่าวิ่งมาทั้งหมดมันประมาณร้อยหกสิบโล
โอ
จากจากจากบ้านผมมาเนี่ยนะประมาณร้อยหกสิบโล
้ ครับครับครับ
ครับนี่เลยก็จะมารับตัวพิเศษนี่ก็
อ่า
ริวเทพนม
ครับ
แล้วก็อะไรนะสองกุก
อ่า
ตัวหลังเสานู่นผ้าแดงๆ
ครับครับครับ
เทพนมนะครับ แล้วก็เห็นมีคูอ่างแล้วก็ตัวนู้นคูอ่างเห็นไหม
อืม
นี่เลยแล้วก็จะ จะรับนกสไตล์นี้มีทั้งหมดประมาณ กี่ตัวห้าห้าตัวหรือเปล่า
ครับห้าห้าหกตัว
ห้าหกตัวเนี่ย
ครับผม
ที่มา ที่เราจะมารับนี่ตัวส่วนมากจะเป็นอ่างหมดเลยนะ
ครับ
อืม
มันมีหลิวสองตัว
อืม
มีอ่างอยู่สามตัว ครับ
<laughs> อันนี้ไปดาไม่ใช่ครับเนี่ยวันนี้มาเช้านี้
ครับไปนา
<laughs>
ไปตัดหญ้า
โอ้
ครับ
เออ
คนแก่แต่ยังไงบุญ ทำสู้
อ่า
ลูกเต้าเขาก็ไปหารับจ้างหมด
อืม
อืม
ครับ นี่เลย วันนี้ก็เราก็จะมารับนกเนี่ย
นี้
ชุดเนี้ยกลับบ้านนะครับ
อืม
เป็นของลุงแดงเลย อันนี้เป็นอำเภอเลยครับเนี่ย
อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัด
จังหวัดชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะ
ครับครับผม
<laughs> นะครับวันนี้เราจะมารับนกชัยภูมิกลับบ้านนะ
ครับ
นกพิเศษพิเศษนี่เลย
มันยังถ่ายขน หล่น
อืม
เต็มบ้านอยู่เลยเนี่ยมาแต่นาแต่ละวันเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ขนเกลื่อนตามเนี่ยแบบปัดกวาดจน
ครับ
มัน
อืม
เป็นยังไง
ครับ
อากาศมันร้อนมันฝนยังไงปีนี้
อืม ใช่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 
มันไม่เหมือน โอ้
อ๋อบางทีก็เอาข้าวไปส่งนะ
ครับครับบางวันก็ต้องเข้ามา
อ๋อ
เข้ามากินบ้าน
เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ป้าก็ไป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 นากับลุงมา
จ้า
เพิ่งจะกลับมาบางทีผมก็เมื่อเช้าผมก็รีบมาเลยเนี่ย
จ้าจ้า
มันก็ไกลอยู่นะ ครับ
เอา
อ่าห้าคำนะวันนี้ตับนี้ห้าคำนะ
ครับ
นี่เลยก็จะประมาณนี้เลย แม่ ดูเทพนมอีกสักทีสิ
เออเอาเอา
ตัวนี้เป็นหลิวตันเทพนม
เอาเอา ยกไหม
ยกไม้ยกไม้ยกไม้
ยกไหมยกไหม ไม่ยก
อ๋อแค่ยักยักหัวไหล่เนาะ
เออแต่ว่าเขาเป็นปักธรณีอะไรเลยเขา
ปักธรณีเหรออ๋อเวลาขันเรียกก็เอาหัวทิ่มแล้วก็หางชี้นะ
เขาจะทำหางกิ๊กกิ๊กกิ๊กหัวเออหัวทิ่มเขาไม่ เขาไม่อยู่บน คอนหรอกเขาจะไปอยู่ข้างล่าง
อืม อืม
แล้วก็ทำปีกทำหางกิ๊ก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 
อ๋อขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บอะนะ
ครับครับเอาเอาไหมเอาไหม เอาเอาลูกเอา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 
อ่าเดินเข้าไปหาแล้วจะคูแล้วครับตัวนี้อ่างหนึ่งคำใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ เอาเอา
แม่
เอาซะ
ไม่เอานะ
หลังไป
นี่นะครับวันนี้เรามารับกลับไปทั้งหมดได้เท่าไหร่หกหกขุนพลใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างหกขุนพลนี้ตัวแรกเป็นอะไรนะตัวนี้เป็น เอ่อ
อ่างอ่าง
คู่คู่อ่างห้าคำ
ครับ
ครับแล้วตัวที่สองนี่เป็นอะไรเอ่ยผ้าแดงแดงเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เป็นหลิวตันเทพนม
ริวตันเทพนมนะครับ และตัวที่สามนี่เป็น
ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้
เอ่อตัวริมนี้ตัว
ตัวนี้สองกุกอ่างสามคำ
สองกุก อ่างสามคำที่ว่ายกปีกกันนะแล้วก็ตัวนี้เป็น
ครับ เออตัวนี้หลิวตันเทพนม เอ้ยใช่ โอ้ตัวนี้ สามสามกุกห้อยอ่างห้าคำ
อ๋ออยู่ตัวตัวริมนู้นนะ
ครับ
แม่แล้วผ้าเหมือนกันด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ย
เออ
เหมือนกันซะด้วยอ๋อ เดี๋ยวผมจะดูในคลิปเอาตัวนี้เป็น
อ๋อ
หัวเหลืองตัวนี้เป็นหัวขาวนะ
ครับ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 
เพราะเดี๋ยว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 เวลายกทุ่นแล้วมันจะสับสนตัวนี้เป็น
ไอ้ไอ้ไอ้นี่อ่าง อ่างหนึ่งคำหนึ่งกุก
อ๋อตัวนี้หนึ่งกุกอ่างหนึ่งอ่างอ่างหนึ่งคำแล้วตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ครับครับไอ้ไอ้ตัวนี้ สามสามกุกห้อยอ่างห้าคำ
สามกุกห้อยอ่างห้าคำ
ครับผม
ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมไอหลิวเทพนม
ครับ ครับครับ
อืม นี่เลยผ้าเหมือนกันซะด้วยเนาะผ้าคลุม นี่เลยเดี๋ยวผมจะรับหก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 ขุนพลนี้กลับไปดูแลนะ
ครับผม
งานเผื่อท่านใดสนใจขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแดงสวัสดีครับป้าเพนสวัสดีครับ
นี่อาจารย์เด
นี่ครับ เดี๋ยว้ขึ้นรถไปดูแล
อ เจริญเด้อ
หกขุนพล อ่าจะมีตื่นๆหน่อยตื่นๆหน่อยไม่เป็นไร อืม
ตัวนี้
นี่ครับขึ้นรถเรียบร้อยหกขุนพลนะครับ
ตัว ตัวปีกค่อย
เออตัวนี้ปิดไฟนะ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมาก
เออสลับสลับสลับ ไม่ได้ตัวนี้กงใหญ่ ต้องเอามานี่
อ่า
จะติดท้ายไม่ได้ อืม
โอเค